แต่ผมเตรียมไว้แล้วว่าต่อไปแล้วเศรษฐกิจมันตก รัฐบาลไม่เห็นทำอะไรเลยเข้ามานั่งปีนึงแล้ว แม่งก็ไม่ทำอะไรเลยท่านผู้ชมทำให้สิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากให้ทำอ่ะสิ่งที่จะช่วยให้เราดีขึ้นน่ะมันไม่มีเลยสักอย่างหนึ่งสักข้อหนึ่งมีไหมที่ทำให้ผมดีขึ้นการตำรวจจับผู้ร้ายได้โอ้โหแบบจะป้องกันผมเดินไปไหนผมปลอดภัยผมไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นผมไปเที่ยวที่ สิงคโปร์ผมไปเที่ยวฮ่องกงผมปลอดภัยผมไปสวิตเซอร์แลนด์ผมปลอดภัยไปฝรั่งเศสปลอดภัยไปเดินตอนกี่โมงก็ได้ไปเที่ยวอีตัวเฮ้ยอุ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 ้ยโหพูดผม ไปสังเกตการณ์ นั่งแท็กซี่ไปไกลใช่นะแล้วก็ไปในที่หนึ่งเข้าไปเนี่ยมีทั้งคนเอเชียคนอะไรต่างชาติเดินกันขวักไขว่สังเกตการณ์ในบ้านของน้องสาวบ้านนางสาวบ้านสาวๆ ก็ไม่มีใครมาทุบมาตีมาทำร้ายผม ผมไปไหนผมเดินเข้าไปใน ดามสแควร์ของอัมสเตอร์ดัมที่เนเธอร์แลนด์เขาบอกว่าอย่าไปนะที่นั่นมันเป็นแหล่งยาเสพติดปลอดกฎหมายมันจะเมายาแล้วมาทำร้ายคนเอเชียได้ผมก็ไม่กลัวผมก็เชื่อว่าผมเป็นคนที่จิตใจดีคงไม่โชคร้ายเจอแต่คนจิตใจดีก็โดนกระทืบไปเยอะเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นดวงไงไปเจอไอ้คนที่นักเลงอันธพาลเนี่ยไอ้พวก skinhead ไอ้พวกหัวหนังๆอ่ะมันเห็นว่าเราเป็นคนเอเชียมันเกลียดคนเอเชียมีตังไงใช่ไหมคนจีนมีตังมันนึกว่าเราเป็นคนจีนก็มาจะกระทืบเราก็โดนกันไปเยอะครับท่านผู้ชมตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะมันอยู่ในถิ่นที่เขาอิสระกันนะใช่ไหมก็เป็น Dam Square ของ Red มันชื่อ Red District เป็นตำบลสีแดง เขาเรียก Red District ตำบลสีแดง ผมก็เข้าไปเดินไปอะไรปลอดภัยบ้านเมืองเขาทำไมอย่างนั้นนะกลางคืนเนี่ยเราเดินอยู่ในสิงคโปร์ในฮ่องกงไม่เห็นมีโจรมาจี้มาอะไร ใช่ไหมแต่นักท่องเที่ยวอาจจะมีต่อไปในอนาคตมันจะเยอะขึ้นแต่คนพื้นเมืองคนจริงๆในเมืองเขานะเพราะกฎหมายเขาแรงรัฐบาลก็มาร่วมกันนะสสเข้าไปก็ไปแก้กฎหมายให้มันเหมาะสมให้มันแรงใช่ไหมครับไม่ใช่แบบโอ้โหเข้าไปแล้วนะเราไปเดินในเมืองไทยนี่ไว้ใจได้ไหมล่ะดึกๆอ่ะเผลอๆไปเดินจีบสาวพาแฟนสาวมันจะฆ่าเราแล้วเอาแฟนไปซะอีกใช่ไหมฮะในเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าออกจากบ้านปิดประตูล็อกกลอนล็อกอะไรเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเอเชียต้องเป็นอย่างนี้อ่ะใช่ไหมประเทศในเอเชียมันไม่ใช่มันสามารถทำได้ครับทำได้นะครับที่จะให้ กฎหมายมันแรงมันศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่สสเข้าไปแล้วก็วางกฎหมายให้มันเป็นหลักการ ทำไมไม่ทำอ่ะคนดีๆเขามีอยู่ก็เยอะแยะใช่ไหมล่ะต้องเดือดร้อนไปด้วยเพราะสสไม่ทำอะไรเลยแบบนี้ไม่แก้กฎหมายแบบนี้นอกจากแก้กฎหมายให้เป็นประโยชน์กับตัวเองเท่านั้นเองใช่ไหมครับแล้วก็มันไม่มีประโยชน์เราเห็นแล้วทำอะไรไม่ได้หรอกเดี๋ยวนี้ผมก็ยอม